สวัสดีครับ วันนี้คุณกำลังรับชมรายการ Ikuyky Channel นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft กันนะครับ แล้วก็เข้าเกมกันเลย มาแล้ว โอ้ เกิดที่ไหนวะเนี่ย อันดับแรก เวลาเกิดมาเลยคือไป โอ้ย แหลกจัง ทำไมมันแหลกอย่างนี้อ่ะ โอ้ ป่า มันแหลกจัง เดี๋ยวผมออกไปดูก่อนแป๊บนึงนะครับ ว่ามันแหลกเพราะอะไร เดี๋ยวอีกสักครู่มาเจอกัน